สวัสดีครับผมวีชายโสดอายุ 18 ปีนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น Ranger อีกแล้วนะครับ ซึ่งเสียงอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะคือผมอาจจะพูดได้ไม่เยอะมากนะครับ เพราะวันนี้ผมไม่ร้อนในเนาะ โอเค ก็วันนี้จะมาเปิดตู้กาชาทั้งหมด 2,800 รูบี้นะครับ ก็จะเปิดให้ทิ้งทัวร์แล้วนะ ก็จะไม่มีการเปิดเพิ่มแล้วนะครับ ก็รอบสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคมา อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะ มีเล็มด้วยนะ รอบแรกมาต้องได้แล้วไหม โอเคไปครับ คนเจ็บปากมากเลยคน ไม่ แบบอ้าปากนานไม่ได้นะ เจ็บ เจ็บมากทุกคน เดี๋ยวก็จะพยายามอ่านทุกคนดูแล้วกันนะ คือถ้าผมไม่ไหวจริงผมจะไม่ลงคลิปแล้วนะ ผมจะพักไว้ก่อนนะจนกว่ามันจะหายดีแล้วค่อยกลับมาลงใหม่อีกทีแล้วกันนะ ไอดีแรกก็ไม่ได้ไปนะ ก็ไปต่อที่ไอดีต่อไปเลยครับ มาต่อที่ไอดีที่2นะทุกคนก็ ไอดีนี้ก็มีตัวประมาณนี้เลยนะครับ โอ้เจ็บ แม่งพูดแบบอ้าปากค้างไม่ได้นะ เจ็บมาก เจ็บมาก วันนี้เราก็จะมาหาตัวแบบเดิมนะ ถูทำให้ธาตุแสงนะครับ โอเคไป นะครับ ก็บอกเลยว่าเกลือมากตัวแรก ไปต่อนะครับ ปึ้ง ต่ออีก โอ้โห โห โห โอ้โห แม่งเอ้ย เจ็บจี๊ดทุกคน เฮ้ย นะ คนมันไม่เคยได้เลยนะ แต่ละอย่างที่ได้มาเนี่ย คือมันจะเรียกว่าอะไรจะดีไหม ก็คือไอดีเนี้ย ผมเล่นไม่บ่อยนะ นานที่จะเข้ามานะ บอกเลยว่าไอดีพวกป้ายเหลืองเนี่ย คือมันไม่มีกิวอยู่นะ แล้วทีนี้คือมันหาทุกอย่างค่อนข้างที่จะยากนะทุกคน แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะ ก็คือไม่ได้เลยเลย รอเดือนหน้าก็ได้นะ โอเคไป ก็เดี๋ยวไปที่ทีมต่อไปเลยดีกว่าทุกคนก็เสียเวลามากๆขอแหละ โอเคคนก็มาอยู่ที่ ID ต่อมาแล้วนะครับ ก็ ID นี้ ก็ตัวละครก็เหมือนเดิมนะ คล้ายๆกับ ID แรกเลยนะ โอ้ยทุกคนเจ็บปากมากทุกคน แม่งพูดสุดยอดมากไปได้อะ โอเคไปเปิดหลังเกลือไปก่อนนะ ก็ได้ข้างดีตัวที่ข้างดีนะทุกคน คนต้องเรียนนะ <coughs> ผมไม่ได้เป็นหวัดนะทุกคน คือมันไม่รู้เป็นอะไรนะ คือมันเจ็บคอนะ มันเจ็บคอหน่อยนะ แม่งเสียงเปลี่ยนเล็กน้อยนะทุกคน ขออภัยด้วยนะครับ ผมคิดว่าผมจะพักแล้วนะก็เดี๋ยว ไว้ผมหายดีเมื่อไหร่ผมค่อยมาแล้วกันนะผมคิดว่าผมไม่น่าไหวนะ ก็ต้องพักแล้ว ขอธาตุแสงในตัวได้ไหม ตัวอะไรก็ได้นะ โอเคคนได้โคนนี่พี <coughs> แล้วนะครับ ได้คนนี่พีอีกแล้วนะครับก็ โอเคนะ คือตัวนี้มันได้มาบ่อยชิบหายนะตัวนี้ มันได้มาไม่รู้กี่สิบล้านตัวนะ โอเคไปต่อครับ กดไม่ติด โอเค ได้อีกไหมสักตัวนะ คนได้2ตัวจริงนะทุกคนแต่ว่ามันได้ตัวบินและตัวกันบินเลยนะ สุดยอดจริงครับเกมนะครับโคตรดีครับ โอเคไปต่อที่ต่อไปดีกว่าครับ โอเคผมก็มาอยู่ที่ ID นี้นะครับมีอยู่9 โรบีครับแล้วก็ ประมาณ45ตัวนะ ตัวเยอะมาก โอเคมาเลขก็สวยเหมือนเดิม เปิดเลย อยากได้ท่าแสงดีๆนะ คลิปนี้นะ จะได้หรือเปล่าวันนี้ก็ไม่รู้อีกที รอดูอีกทีแล้วกัน เม็ดหมุนนานจังวะ โอเคแม่งต้องตัดคลิปนะไม่งั้นแม่งรอนานเกินนะ โอเคมา เจอกัน ตู้นี้ มา แม่งเยอะอย่างนี้เด็กอุบาทที่หายนะไอดีนี้ถ้าได้มาก็จะดีนะ ไปเปิดเลย เปิด เสียเวลานะ คือแบบนะครับผมไม่ค่อยชอบกด หลายทีเท่าไหร่นะคือมันบางทีมันก็ไม่ <coughs> บางทีก็ไม่ได้ช่วยนะทุกคน เอาเคนโอเคได้นอนแสงนะ <coughs> ได้นอนแสงนะก็พยายามพูดได้มากที่สุดแล้วตอนนี้ก็คือ พูดเต็มที่นะคนคือมันได้แค่นี้จริงนะครับ จริงๆอ่ะไมค์ที่ผมไม่ได้เปิดไว้นะผมเลยต้องมา อัดอีกทีนะครับแต่ว่าเสียงมันเป็นแบบนี้ <coughs> ครับ ก็มันได้แค่นี้จริงนะทุกคนก็คือผมพยายามพูดเต็มที่แล้วนะครับคลิปนี้ก็ นะครับทุกคนผมพยายามเต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันพูดได้แค่นี้จริงๆนะครับ ก็ ทุกคนก็ต้องฟังแบบนี้ไปตลอดทั้งคลิปเลยนะครับจะมีเสียงไอมั่งนะครับ เสียงผมแบบหายขาดๆบ้างนะ คือเสียงผมตอนนี้คือมันไม่แข็งนะทุกคนก็ นะครับ ผมไม่ได้เป็นไข้อย่างที่ผมบอกนะผมเจ็บคอนะไม่รู้เป็นอะไรนะ น่าจะอัดลงคลิปต่อเนื่อง หลายสัปดาห์นะก็ร่างกายผมไม่ค่อยแข็งแรงนะครับทุกคน ก็แบบว่านะเป็น เขาเรียกอะไรเจ็บป่วยง่ายนะร่างกายผมนะครับ โดนนิดนึงอะไรก็เป็นไข้แล้วนะทุกคนตัวผมนะ นะครับ ผมเลยแบบรักษาตัวเองดีมากนะ คือผมนะ เขาจะเรียกว่าอะไรดี ผมแทบจะแบบ แทบจะทำตัวเองเนี่ยเป็นไข้ง่ายนะคนตัวผมเนี่ย แต่ว่าผมพยายามให้ทำให้ตัวเองไม่เป็นไข้นะ เพื่อที่ให้ทุกคนนั้นได้ดูคลิปวิดีโอแบบสนุกสนุกนะครับ แต่ว่าผมดัน ไม่ไหวนะทุกคนคือ นะครับอยู่ดีมันก็เป็นนะ ก็ตื่นเช้ามาคือคอแหบทุกคนคือพูดกับใครไม่ค่อยได้นะตอนนั้นคือ โอ้โหทุกคนคืออาการแย่มากนะ ตอนนี้ก็คือเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้บอสแสงกับ ตัวมูนฮอกกี้มานะ โอเคคนก็ต่อที่ ID ต่อไปเลยครับ โอเคคนก็มาอยู่ที่ ID สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ID นี้ก็นะครับ มีอยู่300ตัวนะไอ้300 รูบี้นะครับ เดี๋ยวจะไปหาเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูก่อนนะ300 รูบี้นี้นะครับ โอเคครับ ทุกคนก็เรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ โอเคคนก็มากันดีกว่าครับ ทุกคนก็ไม่ไหวนะก็คือ โอ้นะครับทุกคน ตอนนี้ น้ำตาเริ่มไหลทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ไหลนะครับน้ำตาน้ำมูกก็ไหลนะครับ โอเค ไม่รู้เป็นอะไรนะตอนนี้ ก็แบบว่านะครับ ครับก็ผมจะไม่ได้พูดเสียงดังเหมือนแต่ก่อนก็อยากขอโทษทุกคนด้วยนะ ผมว่าจะพักแล้วแหละทุกคนผมไม่ไหวแล้วนะก็คือ อันนี้นะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเราผมจะไปพักยาวๆเลยนะ คือไม่ไหวจริงทุกคนคือแบบแย่จริงนะทุกคนอาการมันแย่มากนะครับ โอเคนะครับ โอ้โหคือมัน นะครับทุกคน ตอนนี้คือลิ้นก็เจ็บด้วยนะ ไม่รู้มันเจ็บอะไรเพราะอะไรนะลิ้น อยู่ดีมันก็เจ็บของมันเองนะร้อนในนี่คือตุ่มใหญ่มากคนคือ แบบว่ามันตุ่มใหญ่จริงทุกคนคือแบบโอ้โห นะครับ คือแบบ จะพูดว่าดีคือเรากินอะไรก็กินไม่ค่อยได้ทุกคนก็คือผมพยายามจะยัดข้าวเข้าไปในปากฝั่งที่มีร้อนในนะแต่ว่ายัดปุ๊บแสบเลยนะทุกคน ก็คือแทบจะคายตอนนั้นเลยแต่ว่าผมก็พยายามฝืนกินครับตอนนี้ก็กินไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ข้าวก็กินได้นิดหน่อยนะทุกคนก็นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวผมจะ นั่นแหละครับทุกคนก็จะไปพักยาวๆนะ ขอโทษทุกคนด้วยนะที่ไม่ลงคลิปวันพุธนะครับ เพราะว่าผมนั้นเป็นแบบนี้เลยทุกคนคือเสียงเป็นอย่างนี้นะก็คือวันพุธอ่ะ ผมพยายามที่จะอัดนะทุกคนแต่ว่า นั่นแหละครับทุกคน พยายามที่จะเปิดไมค์อัดนะแต่ว่ามันไม่ได้นะทุกคนคือเสียงมันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือน่าจะมีคลิปถ้าจะไม่ผิดผมน่าจะอธิบายบอกว่าผมได้หัวร้อนพอสมควรนะ ก็คือแบบทุกคนอดเห็นผมหัวร้อนเลยนะก็คือคลิปนี้ผมหัวร้อนนะแต่ว่านะครับ มันมีเสียงคนเข้าเยอะเกินนะทุกคนผมไปฟังแล้วนะ ก็คือผมเปิดในห้องเรียนผมนี่แหละครับทุกคนแล้วผม โหทุกคนด่าตู้นี้ยับมากทุกคนคือตั้งแต่ดีที่แล้วนะด่ายับมากทุกคน ด่ายับยับเลยนะ โอเคมาก็หาเพิ่มแล้วนะ600 รูบี้นะ ก็ใช้เวลาหาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะผมอัดตอนตีหนึ่งนะอย่างที่ผมบอก ก็คือคลิปมันจะอัดไม่ค่อยต่อเนื่องนะก็คือคลิปนี้อัดตอนตีหนึ่งแต่ว่าเสียงพัดลมมันเข้านะ ผมไม่ได้ปิดพัดลมนะคือตอนนั้นผม เขาเรียกว่าอะไรดีวะร้อนนะ ตอนนี้คือก็ไม่ได้ร้อนนะตอนนี้คือไม่ได้ปิดพัดลมนะเปิดพัดลมอยู่นะแต่อยู่ไกลพัดลมแค่นั้นเองนะเสียงพัดลมเลยไม่ค่อยเข้านะ ได้มือฮอกกี้เหมือนกันทุกคนก็คือฮอกกี้นี่ออกบ่อยมากทุกคน ฮอกกี้กับ เนี่ยทุกคนไอ ตัวบินเนี่ยออกบ่อยๆนะออกทุกวันเลยออกทุกคลิปเลยนะทุกคน คือนะครับเดี๋ยวเรารอแก้มือ ตู้โคตรแสงในรอบหน้าแล้วกันนะก็คือปีหน้านั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาแก้มือนะเราจะเตรียมรูบี้ไว้ ID ละ 1,500 รูบี้แล้วกันนะโอเคเนี่ยพูดถึงก็ออกเลยทุกคนเห็นไหม นะแม่งไม่น่าพูดถึงเลยออกอีกแล้วนะ ก็เสียงมันก็จะไม่กลับมาเท่าไหร่ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเจ็บปากแล้ว ทุกคนแม่งเจ็บจริงนะคนคือถ้าคนเป็นทุกคนจะรู้เลยนะมันเจ็บมากๆนะ โอเค นี้ขอไว้เพียงพอเพียงเท่านี้แล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย